ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหวานก็จะมารีวิวกระเป๋าให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะคะ กระเป๋าที่หวานจะมารีวิววันนี้นั้นนะคะ เป็นกระเป๋าที่เคยเป็นแบบเหมือนรุ่นวินเทจมาก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้ทางแบรนด์เนี่ยเขาเอากลับมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบตอนนี้กำลังฮิตมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงไปชมในคลิปกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ หวานฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมรีวิวกระเป๋านะคะ เดี๋ยวหวานจะให้ดูกล่องกันก่อนนะคะ กล่องด้านหลังนี้นะคะ จะเห็นได้ว่านี่ก็จะเป็นกล่อง Gucci นะคะ กล่องจะมี 2 แบบด้วยกันใช่ไหมคือกล่องสีขาวกับกล่องสีเขียว คือกล่องสีขาวเนี่ยจะเป็นกล่องรุ่นเก่านะคะ กล่องสีเขียวนี่คือจะเป็นกล่องรุ่นใหม่ก็คือในรุ่นปัจจุบันนะคะ จะออกแบบแบบเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจกันว่าเออทำไม Gucci แบบเป็นสีเขียว สีเขียวก็คือรุ่นใหม่นะคะ ก็คือจะมาแบบนี้ค่ะ สีเขียวแบบนี้นะคะ เขียวแบบเขียวเขียวนะคะ แล้วก็ถุงผ้าเขาจะเป็นถุงผ้าสีน้ำตาลนะคะ พวกใบเสร็จอะไรอย่างงี้ก็คือจะเป็นแบบสีเขียวแบบนี้นะ ถุงผ้าก็คือจะเป็นถุงผ้าแบบอย่างนี้ สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ถุงผ้าจะเป็นแบบผ้าดิบเหรอเออผ้าดิบแบบ รักโลกรักโลกหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็คือจะเห็นไปในปกคลิปนะคะ ก็คือเป็น Gucci รุ่นนี้เลยค่ะ Gucci รุ่น Jackie นะคะ 1961 นะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์ small นะคะ ไซส์นี้คือไซส์ small ค่ะ เป็นรุ่นที่คุณใหม่ดาวิกาถือนะคะ แล้วก็แบบอ๋อฮิตมาก จะมาพร้อมกับสายยาวนะคะ นี่สายยาว สายยาวแบบนี้ ตัวไซส์เดี๋ยวหวานจะขึ้นให้นะทุกคน ก็คือเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนว่า ตัวอะไหล่ด้านหน้านะคะ เห็นไอตัวสีทองทองไหมก็คือมันจะเป็นแบบ ล็อกแบบนี้นะคะ เวลาเปิดก็คือให้กด ตรงนี้ก็คือ มันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ก็คือเป็นวิธีการเปิดนะคะ ด้านในจะเป็น บุเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะคะ จะมีช่องซิปแล้วก็ช่องแบบเปล่าๆเป็น pocket แบบนี้นะคะ ด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นตัว canvas แบบนี้นะ canvas ด้านหน้าตรงเขียวแดง ขาว เอ้ย เขียวเขียวแดงแบบนี้นะคะ จะเป็นผ้าแบบลาย signature ของเขาของกุชชี่เนาะ ขอบขอบตรงนี้จะเป็นหนังนะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ก็คือเป็นหนัง ตรงนี้เป็นหนังหมดเลย ตรงนี้นะคะ แบบสายสะพายอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นหนัง ด้านข้างจะเป็นตรงขอบตรงนี้ ก็คือเป็นหนังนะคะ ตรงก้นแบบนี้นะคะ เป็นหนัง ตรงนี้ก็คือเป็นแบบ ปรับสายได้นะคะ ด้านข้างตรงนี้เห็นไหมแล้วบางคนอาจจะถามหวานว่า เอ้ยคุณหวานมันเวลาสะพายขึ้นไหล่เนี่ย มันจะติด เขาเรียกว่าอะไร จะติด ไหล่ติดแขนหรือเปล่าไม่ติดนะคะเวลาสะพายนี่คือไม่ติดสะพายแล้วคือไซส์มันพอดีมากๆทุกคนคือไซส์มันแบบไซส์มันกำลังดีอ่ะคือรุ่นนี้มันจะมีอยู่3ไซส์นะคะไซส์มินิไซส์ small small ก็คือไซส์นี้แล้วก็ไซส์ medium ไซส์ medium ก็คือจะใหญ่ใหญ่แบบใหญ่ไปเลยนะคะแต่คือไซส์นี้คือไซส์ small ที่คุณใหม่ดาวิกาถือนี่คือมันสวยนะคือจุของได้เยอะแต่คือตรงเด้นเนี่ยมันจะไม่มีซิปนะทุกคนมันจะไม่มีซิปก็คือจะเป็นไอ้ที่คาดตรงนี้ก็คือแบบแปะไปเลยที่ตรงเนี้ยก็คือแปะปึ๊บไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือสายยาว สายยาวมันก็คือเป็นแบบนี้ก็คือสามารถ ต่อกับตรงนี้แล้วก็เป็นสายยาวแบบสามารถแบบ crossbody ได้อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นพวกใบเสร็จมันนะคะใบเสร็จกับการ์ดต่างๆคือก็กุชชี่เขาจะให้แบบการ์ดอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมาก 3-4 ใบ อันนี้เดี๋ยวหวานจะลองเทียบกับเป็นตัว Celine แล้วก็ Prada ให้ดูนะคะอันนี้เทียบกับ ตัว Prada เนาะ ก็คือมันก็จะใหญ่กว่า นี่นะคะ ใช่ไหม ดูใหญ่กว่าเนาะด้านข้างอะไรต่างๆ ประมาณนี้ Celine เกือบแล้วคือใกล้ๆกัน นี่ แบบดูแบบ เดี๋ยวจะมีคลิปตอนสะพายให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามจนจบนะคะสำหรับใครที่อยากให้หวานรีวิวกระเป๋ารุ่นไหนนะคะสามารถคอมเมนต์บอกหวานได้เลยนะคะแล้วหวานจะมารีวิวให้เรื่อยๆนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย